ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ Money Channel จัดสัมมนาสัญจรในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ในหัวข้อเพิ่มพูนความมั่นคงต่อยอดเงินลงทุน นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานสัมมนาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องการออมและการลงทุนให้แก่ชาวอุดรธานีและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่ง Money Channel ร่วมกับเมย์แบงก์อิงเก่งจัดขึ้น โดยภายในงานมีการปาฐกถาเรื่อง AEC โดยคุณเอกนิติ นิติท่านประภาสผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเศรษฐกิจมหภาค และโฆษกสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง การสัมมนาเฟ้นหุ้นเด่นโตรับ AEC ผู้บริหารจากบริษัทจดทะเบียนโดยพิธีกร Money Channel และผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนนกแอร์ เซ็นทาราและ GMM Grammy นอกจากนี้ยังมีการให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องการลงทุนหุ้นและอนุพันธ์ผ่านอินเทอร์เน็ต บริการรับเปิดบัญชี พร้อมนำเสนอโปรแกรมโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าเปิดบัญชีใหม่และทำเทรด จากเมย์แบงก์กิมเอง เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน